รู้จักไหมอันนี้คืออะไร
น่าจะไว้ใส่น้ำมันที่ใส่ที่เขา
อ๋อ ฉลาดฉลาดถูกต้องนะครับแต่มีชื่อเรียกว่าเขาเรียกว่ากรวย
กล้วย
กรวย
กล้วย
กรวยไม่ใช่กล้วยกระดกนิดหน่อยกรวย
กล้วย
โอเคโอเคครับ ไม่เป็นไรถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วโอเค คราวนี้ในกรวยมีรูไหมครับ
มี
ในกรวยมีรูนะเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะว่ามีไหมนะในกรวยมีรูไหมครับ โอเคเอาละเดี๋ยวบางที จะหนักไปขอผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย เดี๋ยวจับไว้แบบนี้นะ แล้วก็ฟุกเอาตรงนี้จับตรงนี้แน่นๆนะครับโอเค คราวนี้พี่ก็จะเทเยี่ยวช้างลงไปในนี้ เยี่ยวช้าง ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นน้ำเปล่านะน้ำเปล่าเอาไปจับไว้ดีๆนะครับ โอเค คราวนี้พี่ก็จะพรมน้ำลงไปในตัวน้องฟุกนะ พรมเข้าไป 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 พรมอีกที อีกทีอีกที อีกที โอเคน้องฟุกเดี๋ยวพี่จะนับ1 ถึง 3แล้วก็น้องฟุกปล่อยสองมือเลยนะ1 2 3ไปเลยน้องฟุกคอยดูหน่อยนะน้ำออกหมดหรือยังครับ
ออกแล้ว
ออกหมดแล้วครับ
ออกแล้ว
โอเคออกแล้วครับออกหมดแล้วนะครับในนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับในนี้มีน้ำหรือยังมีไหม
ไม่มี
โอเคเราไปชมการแสดงชุดต่อไปกันเลยครับ
เอาละค่ะการแสดงต่อไปนี้นะคะเรามาช่วยฟลุกกันดีกว่า อ้าว ข้างนู้นดิ
มีอะไรวะ ไม่มีอะไร
ไม่มีนะ เอามาจากนิ้วอะลองดูดดูซิมีน้ำออกไหมลองดูดนิ้วดูซิมีน้ำออกไหม เห็นไหมพี่ครับคุณผู้ชมนะหนึ่ง สอง สาม เยอะ ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายหันก้มโค้งปฏิบัติเดี๋ยวก็โอ้ยก้มอีกลูก ก้มอีกก้มอีก อ้าวจะนับแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เหรอ อ้าวจะจับทำไมล่ะก้นน่ะ เอาเกาหัวอีก อ่ะ one two three เอาละที่ อ้าวจะนั่งแล้ว เฮ้ย โอ้ยลุกเลยโอ้ย